ยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางนองพร้อมกับเงินตราแม้นว่าจากดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อย มากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารมาร้านกันแล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยังก็พากันมาไป หันมาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความ
เดี๋ยววันนี้มารีวิวนะวันนี้เป็นชุด นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะแต่เราฟังบ้านนะเราฟังบ้านได้ไงนะ pre นะครับ power ต่างๆจะเป็นรถยนต์ดอกลำโพงรถยนต์แต่เราใช้จะเป็นเขาเรียก switching เนาะเราใช้ switching เสียบไฟบ้านนะครับแปลงเป็นรถยนต์ก็ชุดนี้ก็ลูกค้าสั่งทำหลายชุดนะเดี๋ยวไปเริ่มต้นให้ว่า มีชุดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาเริ่มต้นให้ว่าตู้เปล่าเท่าไหร่พร้อมดอกเท่าไหร่ตู้กลางเท่าไหร่นะเดี๋ยวตู้ rack เท่าไหร่เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูเลยว่าเผื่อบางคนมีตู้อยู่แล้วอยากได้ power หรือบางคนมี เครื่องเสียงบ้านอยู่แล้วแต่อยากเอาขึ้นรถแห่ไม่รู้จะใช้ไฟ 12 โวลต์ยังไงผมแนะนำให้ใช้เป็น rack power รถยนต์แบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปตามดูชุดทีละชุดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเอาเริ่มที่ทั้งชุดเลยก่อนนะครับเริ่มทั้งชุดก่อนหรือว่าจะเริ่มงาน rack ก่อนแล้วกันนะครับงานตู้นะตัวนี้จะเป็นเบส 12 นิ้วนะตัวนี้จะเป็นฟาดหลังนะครับ ตูดดอกอยู่ข้างหลังนะฟาดหลังนะ ใบละ2ดอกนะครับอันนี้งานเราก็จะเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับสีระเบิดนะครับผมนะครับตู้เปล่าเราก็ทำนะตู้เปล่าใบละ 2,500 นะครับตู้เปล่าใบละ 2,500 สำหรับ sub bass นะ12 นิ้วนะ10 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะใบละ 2,500 นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ดอกนี่เราจะใส่แม่เหล็ก2ชั้นนะ ดอกก็เลือกได้นะดอกตัวนี้คู่ละ 3,000 บาทนะครับคู่หนึ่งตู้ใบหนึ่งนะครับจะอยู่ 5,500 นะตู้เบสนะตู้เบส12 นิ้วเนี่ยเป็นรถยนต์นะไว้คู่เห็นไหมครับ ไว้คู่นะครับตู้เปล่าอยู่ 2,500 ดอกอีก 3,000 ก็อยู่ 5,500 นะครับสำหรับตู้ นะครับสำหรับตู้เบสนะครับ เสียงกลางนะครับก็จะมี ประมาณนี้ ใบเดียวก็ใบ2 2นะกลาง2แหลม2หรือว่าจะเอาเป็นใบนอนแบบนี้ก็จะได้4ไปเลย นะครับจะมี8นิ้วอันนี้8นิ้วอันนี้6นิ้วนะครับตู้กลางนะครับถ้าเป็นตู้เปล่านะครับใบละ 1,500 นะครับใบละ 1,500 ถ้าเอาแยกแบบนี้ก็คู่ละ 1,500 นะสำหรับตู้เปล่านะ6นิ้วก็ได้8นิ้วก็ได้ราคาเดียวกันนะตู้กลางนะครับจะเอาใบยาวก็ 1,500 นะครับ ใบยาวก็จะเท่ากับตู้เบสเลยนะถ้าสั่งพร้อมกันก็ได้นะตู้เบส 2,500 ตู้กลาง 1,500 นะครับผมหรือจะเอาเป็นใบแยกแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ด้านหลังเราจะเจาะใจ Speakon ให้ลูกค้านะนี่แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเอา อันหนึ่งขับ4เลย อันหนึ่งขับกลาง2แหลม2เลยหรือว่าจะแยกอย่างผมเนี่ยแยกเพราะ power กลางเราเป็น4 channel เราก็จะแยก channel ละดอกไปเลยนะครับผม ก็ตู้กลางนะพร้อมดังนะถ้าเป็น8นิ้วแบบนี้นะ8 4ดอกแหลม4ดอกนะครับพร้อมดังก็อยู่ 3,500 นะครับ พร้อมดังอยู่ 3,500 แล้วก็6นิ้วอยู่ 3,000 นะครับ6นิ้วจะอยู่ 3,000 จะถูกกว่านิดนึงนะครับ นะ6นิ้วอยู่ 3,000 นะพร้อมดังเลยนะครับผมหรือจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ก็ 3,000 เหมือนกันเนี่ยครับ เป็นแยกอันนี้เป็นแยก2 2จะเอาไปนอนเอาไปตั้งก็ได้นะสำหรับแยกก็ 3,000 สำหรับ6นิ้วนะ8นิ้วแยกก็ 3,500 นะครับถ้าตู้เปล่าก็ 1,500 เนาะ rack ถ้าขับเบส2นะครับอันนี้จะเป็น power bass power กลางเบส2แล้วก็กลาง4นะครับแล้วก็ pre ตัวหนึ่งตัวนี้ก็มีบลูทูธนะ เฉพาะ rack นะครับไม่รวม switching นะเฉพาะ rack นะครับอยู่ 5,000 บาทนะได้ rack ไม้ไปด้วยนะครับเราก็จะเดินสายต่อสายให้เรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าเราก็จะเสียบขั้ว Speakon ไว้ให้หมดแล้วลูกค้าไปถึงเสียบ Speakon ใช้งานได้เลยเนี่ยอย่างเบสเราใช้2อันนะ กลางแหลมเราให้ไป4เลยเพราะมันเป็น4 channel นะ rack นี้ 5,000 นะครับสำหรับเบส2นะกลาง4อยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับไม่รวม switching นะครับ switching ก็อยู่1,000 กว่าถึง 2,000 เพราะว่า เราต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ power รุ่นไหนนะครับแล้วก็มี อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซต เบส4นี่ กลาง8ก็จะอัพ power ไหม power จะยาวมากเลยไหม 6,000 วัตต์ นี่อันนี้ตัว pre เราอันนี้ดอก sub ถ้าเป็นชุด rack รองรับเบส4กลาง8จะอยู่ 7,000 บาทนะครับก็จะได้แบบเนี้ย ได้ pre 1ตัวได้สวิกนะครับได้บลูทูธนะครับ และ power ก็จะยาวมานี่เลยยาวออกมานี่ พอมันใหญ่กว่าก็จะอยู่ 7,000 บาทก็จะเพิ่มงบอีก 2,000 นะครับผม สำหรับ ชุดขับ4 8นะครับ ส่วนชุดเริ่มนะครับเดี๋ยวเอาตู้เอาลงก็ประมาณนี้สำหรับชุดเบส2นะเห็นไหมนี่เบส2ก็คือเบสใบหนึ่งนะจะมี2ดอกแล้วก็กลางนะครับจะเอา8นิ้วก็ได้6นิ้วก็ได้นะครับในชุดเราจะคิดราคาเท่ากันนะอันนี้เป็นกลาง8นิ้วนะครับ4หัวแล้วก็แหลม4หัวแล้วก็ชุดปรับนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมคำนวณให้นะครับอย่างตอนแรกที่ผมคำนวณเนี่ยชุด power เนี่ย 5,000 บาทใช่ไหมครับตู้เบสอีก 5,500 ก็เป็น 10,500 แล้วก็เสียงกลางอีก 3,500 เป็น 14,000นะครับเป็น 14,000 แล้วก็ switching อีก 2,000 ก็จะเป็น 16,000 แต่ถ้าซื้อทั้งชุดนะครับเวลาแยกมันจะแพงกว่าซื้อทั้งชุดผมจัดให้แค่ 15,000 นะพร้อมดังพร้อมสายลำโพง5เมตรนะนี่จะเป็นระบบ Speakon เลย5เมตรทั้งหมดนะ6เส้นนะครับถ้าใครเอาชุดพร้อมฟังนะ จะอยู่ในงบ 15,000 นะครับอันนี้ราคายังไม่รวมค่าขนส่งค่าขนส่งก็ลองโทรเข้ามาว่าจะปลายทางจะโอนกันยังไงก็ลองโทรเข้ามานะครับก็จะเลือกได้บางคนบอกไม่ชอบ8นิ้วมันดังใหญ่ไปเราจะเลือกเป็น6นิ้วตัวนี้ก็ได้ นะครับผมอันนี้ผมให้ลูกค้าเลือกนะครับผมก็จะอยู่ 15,000 บาทสำหรับเบส12นิ้วโค้งหล่อนะนี่ แม่เหล็ก2ชั้น นะครับส่วน ชุดนี้ก็จะจบ 15,000 เบส2กลาง4แหลม4นะ เนี่ยแยกได้หมดเลยตามที่ผมอธิบายไปตู้เบสคู่ละ 5,500 กลางคู่ละ 3,500 ก็จะเป็น 9,000 แล้วก็ไอ้ rack เนี่ย 5,000 ก็จะเป็น 14,000 แล้วก็ switching อีก 2,000 ก็จะจบอยู่ประมาณ 16,000 16,000 แต่ซื้อครบชุดเราถัวกันไปเราคิดแค่ 15,000 พร้อมสายนะซื้อแยกซื้อ rack นี่ไม่มีสายนะครับ ซื้อ rack 5,000 เนี่ยอาจจะต้องเสียค่าสายอีกถ้าไม่มีสายนะกรณีไม่มีสายนะครับผมประมาณนี้อ่ะ แล้วถ้าเป็น 4x8 เราจะต้อง up เป็นตัวนี้ด้วยนะ up เป็น power ตัวยาวนะครับผม เอา กลับมาไว้เหมือนต้นคลิป ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเอาเบส4กลาง8นะกลางยาว8นิ้วก็ได้6นิ้วก็ได้แหลมก็อีก8นะครับผมเบส4เบสก็ตัวนี้เลย แต่ชุดนี้เอาไม่อยู่แล้วก็ต้องเป็นชุดนี้นะครับผมอย่างที่ผมอธิบายไปก็ต้องใช้ 6,000 วัตต์แล้วนี่กลาง8นะครับก็จะเป็นชุด power ตัวนี้นะ กับชุดนี้อันนี้ผมลองเนี่ยมันไม่ได้เปิดหมดนะผมลองแค่2x4ถ้าเป็น 4x8 ชุดนี้จบเท่าไหร่ตู้เบส 11,000 นะครับตู้กลางอีก 7,000 นะครับก็จะเป็น 18,000 18,000 rack ตัวนี้อีก 7,000 ก็จะเป็น 25,000 แล้วก็ switching อีก 2,000 จะจบ 27,000 แต่ถ้าซื้อทั้งชุดเราจะคิดแค่ 25,000 นะก็จะได้ power base ตัวนี้ power base ตัวนี้นะครับ 6,000 วัตต์นะครับแล้วตู้ power กลาง 2,800 power กลางตัวนี้เหมือน power base ของชุด 2 ดอกนะครับผมแล้วก็ได้ pre ได้บลูทูธนะครับได้ rack แบบนี้ได้ switching จบ จาก 27,000 ก็จะได้เป็น 25,000 บาทอันนี้ก็ให้ลูกค้าเลือกหรือจะเอาตู้เป็นแยกเป็น 2 2 แบบนั้นก็ได้ก็จะได้4ใบนะเบสนะครับประมาณนี้หรือใครอยากจะได้15แต่ 25,000 เนี่ยผมยังบอกว่ามันยังกลางๆอยู่นะลูกค้าสามารถ อัปเดตไปแบบ 30,000 กว่า 40,000 มันอยู่ที่แม่เหล็กตัวนี้แม่เหล็ก180นะครับจะมีแม่เหล็ก200อีกแม่เหล็ก3ก้อนอีกนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกพอเลือกดอกแรงนะครับ step ตัวนี้ก็ต้องไปอีกอย่างดอกกลางก็จะเป็นโครงปั๊มถ้าลูกค้าเลือกโครงหล่อ step มันจะแพงขึ้นไปอีกสามารถทำได้นะครับอย่างชุด 15,000 เนี่ยถ้า up step ดอกนะครับ up step power up step กลางแหลมด้วยก็อาจจะประมาณ 20,000 นะครับสำหรับ 15,000 ส่วน 25,000 เนี่ย ถ้ามีงบสัก 35,000 นี่ก็จะสวยเลยนะ up ดอกหรือว่า power นี่มันไหวอยู่แล้วนะก็ up แค่ดอกอย่างเดียว up แค่ดอกอย่างเดียวก็อาจจะจบอยู่แค่ 30,000 นะแต่แม่เหล็กจะใหญ่กว่านี้ แม่เหล็กจะเต็มมือกว่านี้นะครับผมก็นี่แล้วแต่งบลูกค้าแล้วกันครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ อยากจะได้ตู้เปล่าเราก็ขายนะตามที่เราแจ้งไปนะตู้เปล่าเบสนะครับ12 นิ้ว 10 นิ้วนะครับใบละ 2,500 ไม้อัดแท้20 มิลนะเราจะใช้งานเป็นไม้อัดแท้สีระเบิดให้เรียบร้อยนะครับผมใบละ 2,500 ราคายังไม่รวมส่งนะครับแล้วก็ตู้กลางนะครับใบละ 1,500 เป็นกลาง4ดอกแหลม4ดอกหรือจะเอาเป็นแยกแบบนี้กลาง2แหลม2ตรงนี้ก็คู่ละ 1,500 6 นิ้ว8 นิ้วราคาเท่ากันสำหรับตู้กลางแต่พอใส่ดอกแล้วไม่เท่ากันนะตู้เบสพร้อมดอกแม่เหล็ก180อยู่ 5,500 แต่ถ้าเอาแม่เหล็ก200จะอยู่ 6,500 นะจะอยู่ 6,500 นะครับประมาณนี้นะครับผมตู้กลาง8 นิ้วแบบนี้อยู่คู่ละ 3,500 นะครับจะเอาแบบไหนก็ได้จะเอาแบบแยกเป็น2 2อย่างนี้ก็ได้6 นิ้วเหลือ 3,000 นะครับแล้วก็ rack เครื่องปรุงเบส4เบส2กลาง4อยู่ 5,000 เบส4กลาง8อยู่ 7,000 switching อยู่ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับผมประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับจุ๊บอินเตอร์นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้เลย
เคยเห็นยังไว้ มันก็บอกเป็นของสิลืมง่ายๆพอตั้งหาสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย บทสิไปกะทิมเฮาไปซ้ำมาเศร้าคิดสานางมาทางใดก็กลับไปทางนั้นลา ไอ้กำลังสิลบหอยนา
ก็ประมาณนี้หรืออยากจะได้8ดอก6ดอกนะโทรมาผมจัดให้นะครับตอนนี้มัน เหมือนกับว่าถ้าอะไรงบ 20,000 กว่าบาทถ้าเรามาเล่นเครื่องเสียงบ้านจริงๆนะมันจะได้อะไรที่น้อยมากนะ 20,000 กว่าบาท นะครับผมนี่ได้เบส4ครับแล้วเบสรถยนต์มันนุ่มลึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบส4กลาง8แหลม8เนี่ยถ้าไปเล่นเครื่องเสียงบ้าน 25,000 ยังไม่ได้อะไรมากมายขนาดนี้และดอกจะเป็นโครงหล่อทั้งหมดตาม step ที่ให้ไปนะครับผมก็ประมาณนี้อยากได้เท่าไหร่นะเบสกี่ใบกลางกี่ใบมีงบเท่าไหร่ลองโทรเข้ามาสอบถามกันตู้เปล่า กลางเปล่านะครับ rack ใบละ 1,000 นะ rack ใบละ 1,000 ลูกค้าก็วัดความยาวมานะครับว่าตัวที่1ตัวที่2นะครับยาวเท่าไหร่ปียาวเท่าไหร่นะครับวัดความยาวมาแล้วเราก็จะจัดให้ rack ใบละ 1,000 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับชุดนี้ก็เดี๋ยวส่งงานไปอีก1ชุดนะครับผมประมาณนี้ขอบคุณลูกค้าด้วยหรือลูกค้าแบบมีเครื่องเสียงบ้านอยู่แล้วแต่อยากได้เสียงกลางเล็กๆนี่ก็เป็น6นิ้ว คู่ละ 3,000 บาทนะครับผม6นิ้วถ้าเป็น8นิ้วคู่ละ 3,500 บาทไม้อัดแท้นะครับ ไม้อัดแท้จะเอาแบบกดก็ได้นะเป็นแบบกดใส่สายหรือจะเอาเป็นสเปคคอนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผมประมาณนี้ ฝากไว้อีก1ชุดนะครับสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ 25,000 แต่จะได้ rack นี้นะ ตี rack นี้ให้มาใหม่ดู power ก่อนยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ งานบ้านก็มีโอ้เยอะแยะหมดเลย
ยังไว้ มันก็บอกมันของสิลืมง่ายๆพอตั้งหาสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย
ตอนนี้เราจะเปิดแค่เบส2แล้วก็กลาง4ตัวนี้นะเราไม่ได้ต่อหมดนะเพราะว่า power มันไม่ไหวนะส่วนใครจะเอาหมดเราก็จะประกอบตัวนี้ให้นะครับ 25,000 บาทเดี๋ยวมาฟังซาวบ้าง